เอาละครับผมวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผมวันนี้ก็มาเจอกันยามค่ำคืนกันบ้างดีกว่า เพื่อรับชมธรรมชาติอันสวยงามนะครับบนต้นไม้อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่นะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเพราะว่าหลังเก่านะครับมันดันไปปิด สะพานข้ามตรงนี้นะครับผมก็เลยเอาออกปัจจุบันตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับให้สวยงามมากขึ้นแต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่ว่างมาติดไฟทีนะครับผมก็เลยมืดตื้อๆงั้นวันนี้เอาเป็นว่าเราจะชมบรรยากาศนะครับบริเวณนี้ก่อนก็แล้วกันตรงนี้ก็จะมีไฟนะครับที่ใช้ Angler Gel นะครับในการเอามาใส่ไว้เพื่อให้มันเป็นไฟสีฟ้านะครับผมเพื่อความสวยงามมากขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะครับตอนนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ธรรมดาตรงนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งนะครับพักผ่อนด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับเพื่อรับชมบรรยากาศจากทางบ้านหลังนู้นนะครับผม ถ้ามองไปก็จะเห็นนะครับทุกตัวอยู่กันอยู่ดีมีสุขสวยงามกันเลยดีนะครับมีไฟระยิบระยับ มองเห็นชัดมากๆเลยนะครับถ้ามองจากตรงนี้ ด้านนู้นก็จะมี AirDrop ด้วยครับที่เห็นอยู่ก็จะมีสีเหลืองนะครับกับสีน้ำเงิน ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรบ้างครับก็แค่ติดไฟเอาไว้รอบบ้านเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมาติดนะครับ ทางด้านนี้ด้วยเพราะว่ารู้สึกตรงนี้จะมืดนิดหน่อยครับแล้วก็เอาลิษยานะครับขึ้นมาเก็บกับซาตานครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับเอานก badass ขึ้นมาเก็บบนนี้ให้หมดเลยแล้วก็ป้ายอันนี้นะครับ I love you นี่ก็คือผมรักนะครับทุกๆคนเลยที่ดูช่อง BGZ นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น flag ของ Dragon God นะครับผมก็ติดเอาไว้ด้านหน้าก็จะมีหนึ่งอันเช่นกันครับผม โอเคก็เดี๋ยวรอให้มันเช้านะครับแล้วก็จะไปหาจับไดโนเสาร์กันดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้โอเคครับผมก็สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะครับเราจะไปจับนกน้ำแข็งกันนะครับผมหรือว่าอาเจนนั่นเอง เป็นสายพันธุ์ badass นะครับธาตุน้ำแข็ง มุ่งหน้าสู่เมืองหิมะกันเลยครับก็ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเมืองหิมะแล้วนะครับผมแล้วก็วนหาไปรอบนึงเลยครับแต่ว่ายังไม่เห็นครับผม เดี๋ยวถ้าหาไม่เจอจริงๆเราก็จับตัวอื่นแล้วกันนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตรู้สึกว่าจะขยายเมืองหิมะด้วยนี่ยังไม่ได้ดูเลยครับว่ามันขยายไปตรงไหน ด้านนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นด้านนี้มั้งปกติด้านนี้จะเป็นเมืองร้อนนะครับ ขยายเพิ่มมาเป็นเมืองหิมะอีกหนึ่งจุด เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนครับว่าจะมี อาเจนน้ำแข็งหรือเปล่า แล้วก็มี airdrop สีม่วงลงมาด้วยครับ ไปดูกันว่าจะมีของดีหรือเปล่ายังไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกลำแสงมันจะอยู่ด้านบนครับ น่าจะยังลงมาไม่ถึง โอ้โหถึงลงมาถึงก็เอาไม่ได้ครับมาอยู่นี้เอาลำบากแน่นอน คือบางครั้งเรามาลงจอดตรงเนี้ยเราจอดได้จริงแต่เราเก็บไม่ได้นะครับผมเคยลองแล้วมันเป็นบางอันไงบางอันก็เก็บได้บางอันก็เก็บไม่ได้นะครับ ตอนนี้เมืองหิมะเราใหญ่ไปถึงนู่นเลยครับผม ก้อนน้ำแข็งตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีนะครับ จริงๆตรงนี้ตอนแรกเป็นเมืองร้อนไงอันนี้ก็อัปเดตมาพร้อมๆกับป่าเรดวูดเลยนะครับผม แล้วก็นกยักษ์ตัวนี้สีสวยมากๆเลยครับ เป็นนกของ Dino Overhaul นะครับผมเลเวล 4,800 ด้านล่างมีโดโดเล็กด้วยครับ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย Apex โดโดเล็กนะครับเลเวล 5,450 ก็สำหรับใครที่เจอไอ้เจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะจับได้ด้วยครับผมแต่ว่าที่บ้านผมมีแล้วครับ ผมก็เลยไม่จับแล้วกันเดี๋ยวมาหาทางด้านนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าด้านนี้รู้สึกว่าวันก่อนผมจะเห็นอยู่ตัว2ตัวนี่เลยครับไม่แน่ใจว่าจะโดนฆ่าตายหรือยัง นี่ครับเจอแล้วครับ1ตัวครับผม เลเวลเท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้เลเวล775ครับโอเคแล้วครับประมาณนี้แหละที่ผมต้องการ จัดไปลิษยาไป โชว์ไฟหนึ่งทีเบาๆ ล่วงไหมน้องยังไม่ล่วงครับอีกสักทีเป็นไงอุ้ยกัดทีแสบหูเลยครับ ทีที่3ครับ3ทีแล้วนะครับยังไม่สลบครับผม4ทีที่5นี่พลาดครับ5ทีแล้วครับล่วงไหมน้อง ยังไม่ล่วงครับ เอาเป็น30 ซีซีไหม หรือไม่ก็หอกพิษ รู้สึกว่าลิษยาตอนนี้ค่าสลบมันจะขึ้นน้อยกว่าเดิมนะครับผม ให้ลิษยายืนแท้งไปก่อนครับยิงไป30 ซีซี ยังไม่ล่วงครับผม โอ้โหหลับยากใช้ได้เฮ้ยหนีนะครับ อีกหนึ่งดอกครับ อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกล่วงไหมยังไม่ล่วงครับ มันจะไปหล่นตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวบินตามมันไปก่อนครับ ตามไปลิษยา จัดอีกสักทีอีกสักทีล่วงไหมน้อง ล่วงไหมน้องยังครับยังไม่หล่นครับ ผมว่าอีกทีเดียวมันต้องหล่นแล้วเนี่ย เราเอาปืนสอยมันดีกว่าครับเพื่อความสะใจ ใช้ลิษยามันง่ายไป อ้าวหายเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โห ไวมากครับหล่นแล้วครับ เมื่อกี้นึกว่ามันจะบินไปทางนู้นไงผมก็มองโอ้โหไม่มี แดดเยอะโอเคทีนี้ก็ได้เวลานะครับใส่ sedative narcotic นะครับผม1ถัง ตามด้วย kibble นะครับของอะไรเอ่ย Stego มันชอบกิน kibble ของ Stegosaurus นะครับอันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่ามันชอบกินอะไรก็ไปเปิดพวก ARK Wikipedia ได้นะครับมันก็จะมีบอกหมดผมก็จำไม่ได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมก็ไปทำมาแล้วผมยังลืมเลย ตอนนี้ก็บวกประมาณ 99 นะครับ 0.8% โอเคจับได้แล้วครับผมนกน้ำแข็ง สีสันก็ไม่มีอะไรหวือหวามากมายครับเป็นสีฟ้านิดหน่อยครับผมผสมกับสีขาว ค่าพลังของมันตอนนี้นะครับมีเลือด 11,354 stamina โคตรเยอะเลยครับ 13,950 เลยโอ้โหอะไรจะเยอะปานนี้ น้ำหนักอยู่ที่ 1,505 damage อยู่ที่ 1,324 speed 100 นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ โอเคกิน kibble ไปทั้งหมด 9 ลูกนะครับในการจับครั้งนี้ถือว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวใส่ที่ขี่กันเลยดีกว่า ส่วนชื่อก็เดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอจะบินไปเรื่อยๆแล้วก็คิดไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมตอนนี้ยังคิดไม่ออก ใส่ไป โอเค ทีนี้ลอง test กันดูครับว่าจะเป็นยังไง speed อยู่ในเกณฑ์ไวเลยนะครับ มาเดิมๆก็ไวพอๆกับลิษยาแล้วครับผมไปลิษยา ตามพี่มา เดี๋ยวเริ่มจากไอหมาป่าตัวนี้เลยก็แล้วกันครับ มาลองดูกันว่านกของเรานะครับ จะดีขนาดไหน จิกไป จิกไป หมาป่าเลเวลเท่าไหร่เนี่ย หมาป่าตัวนี้เลเวล 1,700 ครับ โอ้โห ไม่กี่ทีครับผม แต่ว่า 1,700 ของไดโนโอเวอร์ฮอลเลือดมันจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่า damage แรง ไปเสือตัวนี้ต่อเลยครับ ยืนนิ่งเลยครับผม คีบมา คีบมา คีบมาได้ยัง คีบมา เฮ้ย คีบไม่ได้ว่ะ ทำไมคีบไม่ได้เนี่ย แสดงว่าเป็นเสือ Apex ชัวร์เลยครับ ถ้าเป็นเสือธรรมดามันต้องคีบได้แล้วครับผม Apex แน่นอนเลย คีบไม่ได้ครับ จิกไป คีบไม่ได้ก็จิกไป จิกไป จิกไป อุ้ย มันตีแรงครับ สู้มัน สู้มัน อย่าไปยอมแพ้มัน กัดรัวๆไป กัดรัวๆไป นี่นะครับ เดี๋ยวติดปีกลิษยา ลิษยาอยู่นิ่งๆสิวะ โอ้โห กัดมันไม่ได้เลยเนี่ย มันกัดโคตรแรงเลยนะครับ เลือดผมลงมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวต้องหยุดลิษยาไว้ก่อน ลิษยาเกะกะ จิกไป จิกไป จิกไปมา ตายไหม ตายไหมน้อง ลุยไปเรียบร้อยครับ เป็น Apex Sabertooth ครับ เลเวล 2,350 นั่นแหละว่าแล้วทำไมมันตายยากแล้วก็คีบไม่ได้ ลองช้างก็ต่อเลยครับ จัดมาช้างมา เจอพี่มาน้อง มาลองดูกันว่าค่าพลังเดิมๆนะครับ ตีกับช้างเราจะไหวหรือเปล่า ช้างมีเลือดออกแล้วนะครับผม กัดไป กัดไป ผมว่าเลเวลเราตันแล้วมั้งเนี่ย ค่าเสือตัวเมื่อกี้ ตันหรือยังเนี่ย เฮ้ย เลเวลเราตันที่ 600,000 แล้วเหรอตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าผู้พัฒนาจะอัพเลเวลนะครับ ให้สามารถอัพเพิ่มได้ 2 ขั้น ตอนนี้เลเวลเราน่าจะตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากเดิม 450,000 นะครับ มาอยู่ที่ 600,000 ครับผม แจ๋วเลยทีเดียว ไปลิษยากลับบ้านกัน ก็เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวผมขอพาลิษยาไปเก็บนะครับ แล้วค่อยมาเวลกันต่อดีกว่าครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็พาลิษยานะครับ ฝากไว้ที่บ้านที่เมืองหิมะแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพค่า stat กันเลยครับผม ได้อะไรมาด้วยวันเนี้ย Megaloceros reindeer costume หมอเป็น costume ไว้ใส่กับกวางเหรอ ให้ดูสวยงามมากขึ้น โอเค น่าสนใจ ก็เดี๋ยวจะขออัพเลือดไปเลยแล้วกันนะครับ อัดเลือดไปที่ 1 ล้านนะครับผม ตามด้วย speed แล้วกัน speed จะเอาแบบว่าไวเหนือแสงนะครับตัวนี้ เอาไปที่ 300 ครับผมสำหรับ speed อยากให้มันไวแบบสุดๆ speed ไป 300 เลยนะครับ ที่เหลืออัด damage ไปเลยนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักสัก 3,600 แล้วกัน stamina เอาสักขั้นครับ กันมันดีดลงมาครับผม Damage ตอนนี้ไปหลักแสนแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะได้ประมาณ 300,000 คิดว่าน่าจะถึง ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่าครับผม ถึงไหมเอ่ย เป็นไง ได้ไหม ได้ damage อยู่ที่ 284,861 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคเลยครับผม ใช้ได้เลยครับ speed ตอนนี้โคตรไวเลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลย ไวจนแบบว่าผมบังคับยากเลยตอนเนี้ย แต่ก็โอเคครับ เพราะว่ามันมีการเลี้ยวหัวที่ค่อนข้างไวไง ตอนนี้ผมก็ใส่ชื่อไปแล้วนะครับ ผมคิดออกแล้วครับ ชื่อของมันก็คือลาล่านะครับ เป็นตัวเมียเข้ากับลิษยาดีครับผม มีลิษยา มีลาล่า มีซาตาน ซาตานตัวเดียวเท่านั้นครับที่เป็นตัวผู้นั้นตัวเมียหมดเลยครับนก จับกี่ทีก็ได้ตัวเมีย อันนี้อะไรเนี่ย โดโดเล็กเหรอ Apex หรือเปล่า หรือตัวธรรมดา ถ้าเป็นตัวบอสนี่น่าจะลำบากหน่อยครับ อุ้ยเป็นตัวบอสเลยครับ ผมมากี่ทีก็เจอตัวบอสตรงนี้ตลอดเลยนะ ทุกครั้งเลยครับ รอบนี้มีสไปโนด้วยครับ อุ้ยโคตรไว เลเวลเท่าไหร่เนี่ย ทีเดียวตายครับ เลเวล 8,100 ครับผม แสดงว่าเราโหดใช้ได้ครับ ไป ลาล่าลุยกับโดโดเล็กตัวนี้เลย จิกหลังไปเบาๆ จิกเบาๆ นี่ ตายไหมน้อง ไม่ตายครับ โคตรอึด เลเวลหลักหมื่นแน่นอนครับ อะไรจะอึดปานนี้เลยดูพี่ เรียบร้อยครับ เลเวล 17,550 นะครับ สุดยอดเลยครับ ตายโคตรยาก โอ้โห มีของอะไรให้พี่ใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ย มันติดอยู่ตรงนี้ตลอดครับ มากี่ครั้งก็เจอทุกครั้งเลย ไม่มีวันไหนเลยครับที่ไม่เจอ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไล่ไปฆ่า Apex Dodo Rex ด้วยนะครับผม มี Grappling Hook มีปืนไฟนะครับ Ascendant Flame Thrower นะครับผม เอามาด้วยแล้วกัน มีดอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เอา ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ไป ลาล่าไปลุยต่อ ขึ้นด้านบนกันเลย โคตรไวอะตอนเนี้ย ไวสุดๆเลยครับ ตัวไหนขวางข้ามไม่ให้หมดเลย อันนี้อะไร กระทุยไปน้องเรียบร้อย เลเวลอะไรไม่สนใจแล้วครับ ค่าแหลก โอ้ไวแบบติดจรวดเลยครับ จัดไปกระจุยไปน้องเรียบร้อย ไปต่อ ฆ่าให้หมด ทำไมวันนี้ไดโนเสาร์น้อยจังวะเนี่ย นี่ช้างแมมมอสครับ จิกไป จิกไปกระจุย จัดการตัวนี้ก่อนแล้วกัน จัดไปหนึ่งเรียบร้อย เลเวล 6,700 ได้ artifact มาด้วยนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ ถึงมันไวก็ไวน้อยกว่าเราครับ เราไวสุดๆ Apex โดโดเล็กไปไหน เดี๋ยวเรามาดูเลเวลกันอีกทีนึงครับ ก่อนที่จะฆ่ามันครับผม เลเวล 5,450 นะครับ ไม่ใช่ 6,000 ผมจำผิดครับผม จัดไปหนึ่งทีเบาๆ เรียบร้อยครับ ทีเดียวตายครับผม แล้วก็มีเมกาปิรันย่าตายมาด้วยครับ ไม่รู้ว่าโดนปิรันย่าได้ยังไง จิกด้านบน โอ้โห ไปโดนด้านล่างเลยว่ะ เดี๋ยวมาดู airdrop สีเหลืองอันนี้กันครับว่ามีของอะไรบ้างครับ ของก็พื้นๆนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอามาหมดเลยก็แล้วกัน ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาบู๊ต่อบนเขาดีกว่านะครับผม บนเขามีตัวอะไรให้ฆ่าบ้างหรือเปล่าเนี่ย มีอินโดมินัสเล็กนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมี ความเปลี่ยนแปลงนะครับของภูเขาด้วย มันเพิ่มนะครับซากปรักหักพังมาตรงนี้นะครับ1จุด ไม่แน่ใจว่าเอามาทำหอกอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> มีอยู่นิดเดียวไม่รู้เอามาทำไมเนี่ย เคลียร์เลยไป อินโดมินัสเล็กเหรอ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนหรือว่าโดนแล้วไม่ตาย กัดอีกหนึ่งที กัดไป กัดไป อุ้ยตายยากครับ เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย มองไม่ทัน เลเวลเท่าไหร่วะ เฮ้ยมองไม่เห็น กัดไปกัดไป เรากัดมันไม่โดนเหรอ เลเวลมัน100ทำไมมันไม่ตายวะ ตาแดงด้วยครับ โอ้โห ตาแดงก่ำเลย กัดไป กัดไป ลอยดิ ตกเหวก็ไม่เป็นอะไรครับ เฮ้ยมันไม่ตายจริงๆครับ กัดไม่โดนเลยครับผม จริงๆมันน่าจะตายนะเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับมันวะเนี่ย มันกัดนกผมเลือดลงรัวๆเลยนะครับ แต่ผมกัดมันไม่เข้าครับผมเอาเป็นว่าลองใช้บาซูก้ายิงมันดูก็แล้วกัน เฮ้ยมันมาแล้ว เดี๋ยว ตาแดงกลับมาเลยครับ ไปโกรธใครมาจากไหนเนี่ย กัดไม่โดนว่ะ ไม่สามารถกัดอินโดมินัสเล็กได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ถ้ากัดโดนผมว่ายังไงมันก็ต้องตายเพราะว่า damage ผม 200,000 กว่าโคตรแรง เจอบาซูก้าแทนแล้วกันน้อง พี่มีบาซูก้าอยู่ มาลองดูกันว่าบาซูก้ามึงจะตายไหม ยิงไป เผื่อระยะย้อยไว้ด้วยนะครับสำหรับบาซูก้า ถ้ายิงไกลๆ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะโดนมั้ง เข้ามาเข้ามา อันนี้เป็นบาซูก้าธรรมดานะครับ ไม่ใช่นิวเคลียร์ ถ้าเป็นนิวเคลียร์มันจะแรงกว่านี้ครับผม บาซูก้าธรรมดาก็ไม่ระคายผิวเลยครับ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยโอ้ย อุ้ย กระเด็นเลย ถ้าไม่ใส่เกราะวอชีฟนี่ตายแน่นอนครับ โอ้โห มันโหดใช้ได้เลยครับ เจอบาซูก้าก็ไม่ตายนะครับผม ตัวนี้มันยิงไม่เข้าหรือยังไงไม่รู้ครับผม โคตรโหดเลย บาซูก้านะครับ ระดับโหดตอนนี้ผมก็กระหน่ำไปทั้งหมด 3-4 นัดแล้วนะครับ ตัวอะไรอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวคอมปี้ คอมปี้อยากเสือกพี่ ไอ้น้องพี่กำลังมีภารกิจ เฮ้ย นี่ของอะไรเต็มหมดเลยวะเนี่ย อ๋อ ได้พวกอุปกรณ์ในการ summon ไดโนเสาร์มาด้วยนะครับ ได้จากคอมปี้นี่เอง โอเค อุปกรณ์อันนี้ก็ใช้ในการ summon พวก Apex หรือว่า Prime นะครับของ mod Dino Overhaul นะครับผม เก็บมาก่อน เก็บมา เก็บมา ไม่รู้ใช้ยังไงครับ แต่เอามาก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็กลับบ้านมาพายดำมาแล้วนะครับผม มาดูกันว่าพลังของไอ้ดำนะครับ จะสามารถฆ่าเอนโดมินัสเล็กที่เป็นอมตะนะครับ ตัวเมื่อกี้ได้หรือเปล่าครับผม ถ้าฆ่าไม่ได้แสดงว่าติด bug แล้วแหละ ไปไอ้ดำ soft ๆดูดิ เบาๆครับ โคตรมั่วๆครับ ก็ตายไปครับ 2-3 ตัวแล้วครับผม นี่ จัดไป กระจุยกระจาย ไม่จำเป็นต้องลงไปดูศพแต่อย่างใดครับ <laughs> พลังโจมตีโคตรกว้างอ่ะ ตัวนี้สุดยอดเลยครับ ไป เผาไปดำ เผาไป กระจุย กระจุยกันไป เรียบร้อย เราซาดิสเราโหดอยู่แล้วจัดไป ฆ่ามันให้หมด กระจุยกันไปดูชื่อกันได้เลยครับ แป๊บเดียวนะครับมาถึงหุบเขาแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถ อัพ damage ได้แล้วด้วยนี่เพราะว่ามันเพิ่มนะครับการ EXP สูงสุดมาอยู่ที่ 600,000 ไงก็เลยทำให้ผมสามารถอัพเพิ่มได้นะครับตอนนี้เลือดของผมมีทั้งหมด59ล้านนะครับ631,000เดี๋ยวผมจะ อัดนะครับ damage ไปเลยครับ damage ไอ้ดำนะครับตอนนี้อยู่ที่ 341,857 นะครับผมมาดูกันว่าอินโดเมนัสเล็กเมื่อกี้นะครับจะรอดจากการฆ่าของเราได้หรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเผาไปกระจุยไหมเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย เป็นอมตะจริงด้วยครับ อะไรวะ อินโดมินัสเล็กนะครับติด bug เป็นอมตะครับผม โอ้โห ผมก็ว่าแล้วทำไมเราโจมตีมันไม่ได้ครับ ไอ้ดำก็ไม่สามารถฆ่าได้เช่นกันครับโอเคครับผมก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาลาล่านะครับมาถล่มป่าเรดวูดกันเลยครับฆ่าทุกตัวที่อยู่ในป่าเลยครับผม ไม่รู้สึกทำไมไอ้นกปากแหลมตัวนี้มันจะบินวนนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ไม่แน่ใจว่ามันข้องใจอะไรหรือเปล่า จิกมันก็ยากเลยครับโอ้ยโดนเหรอจิกมั่วๆโดนครับ มันบินวนไปวนมาอย่างเงี้ยครับตั้งหลายวันแล้วครับไปจัดไปลาล่าลุยฆ่ามันกระจุยไหมน้อง2ทีเลยเหรอไอ้ตัวนี้ โอ้โหเหนียวใช้ได้ครับหลายทีเลยครับผม อะไรมันจะเลือดเยอะขนาดนี้วะเนี่ยไอตัวใหม่เนี่ยดิโพโดคัสอะไรเนี่ยครับเลือดโคตรเยอะเลยครับผม ทีเดียวไม่ตายอ่ะไม่น่าเชื่อครับจัดไปลาล่าเรียบร้อยเรียบร้อยไหมประมาณ 2-3 ทีเลยนะครับขนาดเลเวล 1,000 อ่ะ หมดยักษ์กระจุยโอเคครับผมตอนนี้ผมกับลาล่าก็มาถึงเกาะคาโน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ชาร์จคาโน่ตามไปก่อนเลยครับ1ตัวไปลาล่าลุยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีซากปรักหักพังมาเพิ่มใหม่ด้วยครับ ไม่ธรรมดาครับตอนนี้ก็ถ้าใครเล่นเกม ARK นะครับให้สังเกตดูดีๆจะมีหลายๆจุดนะครับที่เปลี่ยนไป แต่สำหรับเรายังคงโหดเหมือนเดิมครับจัดไปจัดไปกระจุยไปน้องฆ่าไปฆ่ามันได้หมดพี่เล่นด้วยน้อง ใครโหดบอกพี่ได้พี่ขอแจมด้วยกระจุยไปเรียบร้อยไอเสือจะเอาคีบมาคีบมาคีบไม่ได้ด้วยครับ บางตัวผมก็คีบไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่ปกติมันจะคีบได้แบบสบายๆเลยนะพวกเสืออะไรพวกนี้ แมงปองแมงปองจัดไปเรียบร้อย อย่ามาเก๋ากับพี่เนาะฆ่ามันฆ่ามันได้หมดเรียบร้อยกระจุยนี่โฉบไปโฉบไปเร็ว โฉบไปอุ้ยหล่นหล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนใจเย็นใจเย็นจัดการคาโน่ตัวนี้ไปเรียบร้อยครับ อู้คาโน่เยอะโคตรเลยครับวันนี้ เลเวลก็ประมาณ 9,000 นะครับถึง 15,000 ประมาณนี้ครับผมนกตัวนี้เดี๋ยวพี่ช่วยไม่ต้องทรมานอยู่ เลเวล900เองครับ แล้วก็มีนกเดอะแฟตด้วยครับผมชาร์จไปชาร์จไปโดนพอดีเลยสุดยอดลาล่าแจ๋วตัวนี้ต่อจิกไปไม่โดนว่ะรอดมาได้ยังไงกระจุยไปเรียบร้อยเคลียร์ อีกสัก2ตัว มาเร็วมาเร็วเข้ามาเลย เข้ามารุมแบบนี้พี่ชอบ โอเคน่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับการอาละวาดในเกาะคาโน่เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับอัลฟาคาโน่เลเวล 10,000 ครับจำนวน2ตัวครับผมปะทะกับนกน้ำแข็งของเรานะครับมีนามว่าลาล่าไปจัดไปจิกไป ยังไงเราก็ต้องชนะไอ้น้องเข้ามาเลยพี่พร้อมอยู่แล้ว เข้ามา เราจิกก็กระเด็นเลยนะครับสำหรับอัลฟาคาโน่ครับผม ขนาดเราเป็นธาตุน้ำแข็งนะเราสามารถที่จะจิกให้มันกระเด็นถอยหลังได้ด้วยครับ แต่เลือดมันไม่ออกเลยนะครับ หรือว่าผมมองไม่เห็นเลือดมันก็ไม่รู้ครับผม อ๋อไอตัวด้านขวานี่รู้สึกว่าจะมีเลือดออกหน่อยๆเลยนะครับ สีมันค่อนข้างจะดูยากไงว่าเลือดมันออกหรือเปล่า แต่เลือดเราลงรัวๆเลยครับที่รู้ๆตอนนี้ผมเห็นชัดเจนเลยเรียบร้อยครับตายไป1ตัวแล้วครับ ตัวสุดท้ายกระจุยไปโอเคครับแมตช์แรกเราชนะมาได้ครับแบบสบายๆครับเสียเลือดไปประมาณ 200,000 นะครับผมโอเคไปต่อกันแมตช์ที่2เลยครับเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยกอริลลามาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีนี่หว่าเฮ้ยอันนี้มึงนอกรอบแล้วเนี่ย <laughs> มึงนอกรอบแล้วมึงคือตัวอะไรเดี๋ยวส่องกล้องดูก่อน เป็นเมกาพิเตคัสโอ้ย โอ้โห holy shit ชิบหายกระเด็นเลย อุ้ยมันตีทีเดียวนกหลับเลยวะอุ้ยเสือ ลอยเลยครับโอ้โหโอ้ยหินเกือบโดนหัวกูทำไงกับมันดีวะเนี่ย สู้มันไม่ได้แน่นอนมีแต่บาซูก้า เดี๋ยวครับมันไปแล้วครับ โอ้โหมาจากไหนเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้เสกเลยนะครับแล้วก็ตอนแรกไม่มีด้วยครับผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนแต่รู้แต่ว่ามันโคตรโหดเลยอ่ะ อู้เดี๋ยวแม่งบาซูก้าเราไม่แรงเลยวะทำไงดีวะเนี่ย ไอ้นกผมเมื่อกี้นะครับโดนตีทีเดียวสลบเลยครับ ไม่น่าเชื่อผมกระเด็นเลยอ่ะ นี่ถ้าผมไม่ใส่เกราะวอลชีฟผมตายไปแล้วครับบอกไว้ก่อนเลย โชคดีที่ใส่เกราะวอลชีฟมา โอเคนกตื่นแล้วครับผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปจัดแมตช์ที่2กันที่อื่นแล้วนะครับตราบใดที่ไอตัวนี้อยู่นะครับผมไม่สามารถที่จะสู้มันได้เลยครับไป กลับก่อน แมตช์ที่2ไปจัดตรงไหนเดียมันไปไหนเลยวะเนี่ย มันมากับ ความมืดครับตัวนี้อยู่ดีๆก็โผล่มาเลยครับ โคตรโหดเลย แน่จริงตามมาบ้านกูดิมึงตามมาตามมา ตามมาโอ้โหไม่ตามครับไม่กล้าครับ จิกไปจิกไปจิกไปมา ผมว่าไอตัวที่2เอาเมกาพิเตคัสตัวนี้นะครับเลเวล 15,000 นี่แหละเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคแล้วกันสู้ซึ่งหน้าสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับมันตีทีเดียวผมหล่นเลยครับ โอ้ยมีโกรธมีโกรธมีอาละวาดเหรอฮะ อาละวาดเหรอ มาเลยเข้ามา แม่งโคตรโหดเลยตัวนี้ ค่าสลบเราเท่าไหร่วะมันตีทีเดียวเลยครับ ค่าสลบ 72,000 นะครับโดนตีทีเดียวนะครับร่วงเลยครับผม ตอนนี้มันกำลังอาละวาดกับพวกคาโน่อยู่ครับจิกไปจิกไป อย่าให้โดนมันตีอย่างเดียว หล่นแน่นอน ตายไหมยังไม่ตายครับโคตรเหนียวครับจิกไปจิกตูดไปจิกตูดไปจิกไปเลือดมันเริ่มออกแล้วลบลบลบ อุ้ยแม่งโคตรเสียวอะ จิก ตายไหมเรียบร้อยครับเมกาพิเตคัสโอ้โห โอเคเคลียร์ครับจัดไป raptor อย่าเสือกของเมื่อกี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับน่าจะอยู่ในตัวนกแล้วที่ตัวมันไม่มีแล้วนะครับผม เป็นแมตช์ที่มาโดยบังเอิญเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจเลยครับสำหรับแมตช์นี้ ได้เป็น Rocket Launcher นะครับสีแดงมาเพียบเลยแล้วก็มี Sniper Rifle ธรรมดาด้วยครับผม โอเคเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดแมตช์ที่3กันต่อเลยครับและนี่ก็คือแมตช์ที่3นะครับ
เอาละครับผม
Alpha Rex level 10,000ครับจำนวน1ตัวครับผม ปะทะลาล่าครับนกน้ำแข็งสายโหดจิกไปจิกไป อย่างนี้แหละพอสู้ได้ ไอตัวเมื่อกี้ถ้าสู้ซึ่งหน้าเราสู้ไม่ได้แน่นอนครับมันตีทีเดียวสลบไงไอลิงเมื่อกี้โคตรโหด เลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่า damage มันโจมตีค่าสลบหลักแสนกันเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อเลยครับ ทำไมเข้ามาเลยพี่สบายสบายอยู่แล้วน้อง ขนาด T-Rex level 10,000เรายังสบายสบายอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้เล่นเอาเสียศูนย์เลยผมก็ตกใจอ่ะ ตีลอยเลยอ่ะโอ้โห จิกไปจิกไปลาล่าไปสู้มันสู้เขาอย่าไปยอมแพ้มัน กัดไปกัดไปไหวไหม น่าจะไหวอยู่ครับทีเล็กเลือดออกแล้วนะครับผมตัวสีขาวแบบนี้มองเห็นเลือดชัดเจน แต่ว่าตายยากพอสมควรเลยครับ ทีเล็กเลเวล 10,000 ก็จะมีเลือดประมาณนะครับ4ล้านถึง5ล้านครับผมสำหรับสายพันธุ์อัลฟาครับผมจิกไปจิกไป ยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้โหอะไรจะอึดปานนี้ จิกรัวๆไปลาล่าไป ยังเหนียวอยู่ครับ นานใช้ได้เลยครับกระจุยไปครับตาย โอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้ งั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปเจอกันแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับที่สุดอลังการนะครับ Elite Dragon นะครับเลเวล 3,000 จำนวน10ตัวครับผม มาดูกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าจิกไปเบาๆหนึ่งทีครับไม่ตายครับ จิกไปจิกไปอุ้ย เลือดลงรัวๆครับตายไปหนึ่งเลยครับผมมังกร เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามากัดไปกัดไป ตายไปน้องตายกระจุยกระจายกันไปครับทยอยตายกันทีละตัวเลยนะครับผมมีหนีไปหนึ่งตัวด้วยครับ เลือดเราตอนนี้ก็ลงมาประมาณ 15% นะครับจิกไปกระจุยหมดยัง ตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ4ตัวนะครับวิ่งเข้ามาหาเราเลยครับผม เข้ามาเลย come on come on รออยู่ชาร์จไปชาร์จไปกระจุยไหมน้องตายไหมเรียบร้อยตายเคลียร์เลยครับผมชนะมาได้ครับสำหรับแมตช์สุดท้ายแบบชิวๆหัวร้อนกันนิดหน่อย <laughs> ไม่เท่าไหร่ครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ